โทร หนึ่งสามสามศูนย์ จองคิวกายภาพบำบัดที่คลินิกกายภาพบำบัด สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ รู้หรือไม่คะว่าเราสามารถโทรไปที่ หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อจองคิวกายภาพบำบัดที่คลินิกกายภาพบำบัด สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ สำหรับผู้ป่วย สี่ กลุ่มโรคดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง โรคหลอดเลือดสมอง เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดแตก สอง สมองที่ได้รับการบาดเจ็บ ได้รับอุบัติเหตุ ผ่าตัดสมอง สาม ไขสันหลังได้รับบาดเจ็บ ได้รับอุบัติเหตุ ผ่าตัดสันหลัง และ สี่ กระดูกสะโพกหักจากพยันตรายที่ไม่รุนแรง โดยผู้ป่วยมีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะ โดยคุณผู้ฟังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์